สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาลองชิมกระบองจ่อนะคะ อันนี้ซื้อจากร้านของคนพม่าทำโดยแท้เลยนะคะ มันจะแตกต่างจากของคนไทยก็คือน้ำจิ้ม อันนี้น้ำจิ้มของคนพม่านะคะ เขาจะไม่ใช่ข้นๆที่ว่า น้ำจิ้มเหนียวๆเหมือนน้ำจิ้มลูกชิ้น แต่เนี่ยมันจะเป็นแบบ น้ำๆรสชาติจะเปรี้ยวเด็ดเปรี้ยวแล้วก็เผ็ด คือ มันจะให้รสชาติที่แบบว่าพอเรากินนี้มันเลี่ยนๆใช่ไหมคะ มันจะเป็นกระบองจ่อจะเป็นอาหาร ของพม่านะคะ ก็คือแบบเอาพวกผักต่างๆนะคะ มาชุบแป้งทอด ในการชุบแป้งเนี่ยมันก็จะมีส่วนผสมที่อยู่ในแป้งชุบทอดของเขาอีกทีนึงนะคะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของเขา เป็นสูตรของเขาเลยโดยตรงเลย ก็จะเป็นผักต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะคะ กับกระบองจ่อนะ ชิ้นแรกเลยเดี๋ยวเราจะลองชิมเป็นน่าจะเป็นแตงกวาหรือว่าน้ำเต้าก็ไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมดู มันอันใหญ่มากก็ต้องฉีกเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ วิธีกินเราก็จะจุ่มๆก็เหมือนจิ้มน้ำจิ้มอะไรสักอย่างนึง อร่อยนะโดยส่วนตัวอร่อยชอบ เปรี้ยวๆเผ็ดๆให้ความรู้สึกที่แปลกใหม่ไม่จำเจ แต่กระบองจ่อของคนไทยก็จะเป็น ผักชุบแป้งทอดเหมือนกันค่ะ แต่น้ำจิ้มรสชาติจะเน้นเป็นของ ให้ถูกปากคนไทยก็คือจะมีหวานหวานเปรี้ยวหวานหวานอมเปรี้ยวแล้วก็เหนียวเหนียวแค่นั้นเอง ค่ะจบการรีวิวเท่านี้นะคะ เดี๋ยวขอกินกระบองจ่อต่อนะคะ